ที่ดินทำเลทองบ้านสะกำปาลัส หน้าแปลงติดถนนลาดยางแบบนี้เลย เป็นเส้นหลักระหว่างปาลัสไปมายอ ตรงข้ามแปลงเนี่ยจะเป็นร้านขายส่งบิ๊กสโตร์ที่ตรงนี้มีเนื้อที่เยอะมาก ขนาด 1 แปลง 2 ห้องกว้าง 10 คูณ 35 เมตร เฉลี่ยเนื้อที่เนี่ย 89 ตารางวาเลย ซึ่งราคาเนี่ยเฉลี่ยห้องละ 550,000 บาทเท่านั้น ได้เนื้อที่เยอะมาก ได้เนื้อที่เนี่ยสามห้องกว่าเลย
สามห้องกว่าเลย
เพราะว่าถ้า 3 ห้องเนี่ยมันอยู่ที่ 75 ตารางวา แต่เนี่ย 89 ตารางวาเลย
โอ้เยอะมาก
แปลงตรงเนี้ยมีทั้งหมด 5 แปลงนะมี 5 แปลงแบ่งเป็นโฉนดย่อยพร้อมโอนเลย ตามเนื้อที่ตรงนี้กว้าง 10 ยาว 35 เมตร เฉลี่ยเนื้อที่ 89 ตารางวา บางแปลงมีเนื้อที่ 90 91 ตารางวาเลย เนื้อที่เยอะมาก อันที่ใกล้เคียงเนี่ยอยู่ใกล้กับปาลัส บ้านปาลัสเนี่ยห่างกันเพียงแค่ 5 กิโลกว่าๆเอง เยื้องๆตรงนี้จะเป็นโรงเรียนปอเนาะบาบอสกรรม รอบๆเนี่ยจะเป็นโรงเรียนหลายโรงมาก ตรงข้ามเป็นโกดังขายส่งบิ๊กสโตร์ฝั่งฝาก็จะเป็นปั๊มน้ำมัน ที่ตรงนี้เหมาะสำหรับที่จะเปิดร้านขายก็ได้ เป็นโกดังก็ได้ ตรงนี้เหมาะสำหรับการเปิดธุรกิจ เพราะว่าติดถนนเส้นหลัก
หรือจะสร้างบ้านขายก็ได้ไหม
สร้างบ้านขายก็ได้เป็นร้านค้าก็ได้ อะไรได้หมดตรงเนี้ยเพราะว่าทำเลดีมาก ราคาเนี้ยถือว่าถูกมากสำหรับถนนเส้นหลักแบบนี้ พิกัดอยู่ที่บ้านสะกำปาลัส อยู่ในตำบลสะกำอำเภอมายอจังหวัดปัตตานี ถ้าเพื่อนๆสนใจที่ดินติดถนนเส้นหลักแบบนี้ทักแบบพอลีมาได้เลย พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์